มื้อนี้ป้ายุไป ต่อวีซ่าเนาะค่ะ แล้วก็ค่าต่อวีซ่าจักบาทจักยูโรเดี๋ยวป้ายุจะมาเล่าสู่ฟังค่ะพี่น้อง ต้นน้อยๆส่ำนี้ราคาเท่าใดบ่รู้ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง FC สุผู้สุคนค่ะสบายดีกันบ่จ้าป้ายุก็สบายดีค่ะพี่น้องป้ายุเข้ามาในเมืองค่ะมาต่อวีซ่าค่ะพี่น้องพอดีอัน เฮ็ดพาสปอร์ตใหม่ที่นี่พาสปอร์ตใหม่ก็มาถึงมื้อวันศุกร์เนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็เลยอันต้องมาต่อวีซ่าค่ะพี่น้องค่ะ ต่อวีซ่าพาสปอร์ตเล่มใหม่ป้าอยู่ได้ตั้ง10ปีไหมคะพี่น้องโอ้แต่แม่นดีใจเราสิบ่ได้ไปอันเฮ็ดพาสปอร์ตใหม่ดู๋ๆเนาะค่ะ แล้วก็มาต่อวีซ่านี่ค่ะสถานที่ต่อวีซ่าแล้วก็ คิดว่าวีซ่านี่ก็จะ10ปีคือกันล่ะค่ะพี่น้องป้ายุปั่นจักรยานมาค่ะเพราะว่าอยู่ใกล้ๆบ้านเนาะค่ะ ค่ะ คนบ่ค่อยหลายไหมคะพี่น้อง ป้าอยู่มาแต่อัน5ปีที่แล้วนี่คนหลายหลายค่ะค่ะพี่น้องอยู่เมืองนอกเขาเจ้ามีที่จอดจักรยานนี่ค่ะพี่น้องตามซุปเปอร์มาร์ทเนาะค่ะตามซุปเปอร์มาร์ทตามร้านค้าจั่งซี้นะคะ จะมีหม้องจอด จักรยานให้นะคะ มาฮอดบ้านแล้วค่ะพี่น้องป้ายุเลยมาตำซั่วสิกินตำซั่วนี่เนาะค่ะหิวข้าวค่ะพี่น้องมาเด้อพี่น้อง FC สุผู้สุคนมากินตำซั่วนำกันค่ะบ่ได้กินตำซั่วนานแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้ป้ายุไปนี่ค่ะพี่น้องไป ต่อวีซ่าเนาะค่ะค่ะเดี๋ยวป้ายุจะมาเล่าสู่ฟังเนาะค่ะว่าไปต่อวีซ่าอยู่ในเยอรมันนี่เนาะค่ะว่าเราต้องเตรียมอิหยังไปแน่แล้วก็ค่าต่อวีซ่านี่ต้องเตรียมเงินไปจักบาทจักยูโรเนาะค่ะเดี๋ยวป้ายุขอกินตำซั่วจักคำก่อนค่ะพี่น้องมาจ้าพี่น้อง FC สุผู้สุคนมากินตำซั่วนำป้ายุตำซั่ว หอมน้ำปลาร้า ผักกาดกวางตุ้ง มาจากสวนค่ะ แซ่บแฮงค่ะพี่น้อง ส้มตำตำซั่วนี่กินได้ซุมื้อเนาะค่ะเนาะ กินบ่เปิดเบื่อๆนะ <laughs> ป้ายุนี่กินได้ซุมื้อนะแต่ว่าของ บ่ค่อยมีเวลาได้ตำกิน <laughs> ไปหาเก็บเห็ดหาเข้าป่าหาหน่อไม้หาผักป่าค่ะ แซ่บแฮงค่ะพี่น้อง ผักกาดกวางตุ้ง หวานกรอบอร่อยค่ะพี่น้อง ผักสลัดนี่ก็มาจากสวนค่ะ ปลูกผักกินเองนี่ ฟินมากๆเนาะค่ะเนาะ <laughs> กินตำซั่วลงไปมีแฮงแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ เมื่อกี้ป้ายุหิวข้าวค่ะ <laughs> ไปอันต่อวีซ่าเสร็จเนาะค่ะ แล้วก็ไปซื้อของอีกนะคะพี่น้อง ไปต่อวีซ่าเฮาต้องเตรียมอีหยังไปแน่ติค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะพี่น้อง ป้ายุไปต่อวีซ่ามื้อนี้ป้ายุโชคดี โชคดีหยังติค่ะ โชคดีบ่มีคนหลาย ปกตินี่ต้องจองคิวไป ทีนี้ป้ายุบ่ได้จองคิวไปนะคะ ค่ะ นี่ ที่เฮาสิเตรียมไปเนาะค่ะ เดี๋ยวอันไป นี่ โอ้ แมงวันเริ่มมาแล้วค่ะพี่น้อง แมงวันถืกกินน้ำปลาร้าค่ะ อันที่เฮาสิเตรียมไปก็คือนี่แหละค่ะ มีรูปภาพเนาะค่ะ เฮาก็ต้องเตรียมรูปไปนำ รูปแผ่นหนึ่งค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ ป้ายุเข้าไปถ่ายรูปในเมืองแพงแพงค่ะพี่น้อง รูปภาพสี่แผ่นเนาะค่ะ แผ่นขนาดนี้สี่แผ่น แล้วก็นี่แผ่นใหญ่อีกแผ่นหนึ่งค่ะพี่น้อง 20 ยูโรค่ะพี่น้อง แพงแพง <laughs> เฮาไปถ่ายอันในอันตู้อัตโนมัตินี่สิบ่แพงเด้อค่ะพี่น้องนะไปถ่ายในร้านนี่แพงแพง ป้ายุถ่ายรูปแล้วป้ายุก็ไปอันหม่องต่อวีซ่าเลยนะคะพี่น้องบ่ได้จองคิวไปแล้วก็พาสปอร์ตเนาะค่ะเล่มเก่าเล่มใหม่นะคะเตรียมไปบัตร วีซ่านั่นล่ะค่ะพี่น้องนี่ สำหรับ คนไทยเฮาที่อยู่เมืองนอกเนาะค่ะนี่จะถือบัตรแบบนี้นะคะนี่เยอรมันเนาะค่ะนี่จะเยอรมันค่ะ จะถือบัตรแบบนี้นี่แหละค่ะเตรียมไปเนาะค่ะแล้วก็เงินอีก67ยูโรค่ะพี่น้อง67ยูโรเด้อค่ะเด้อเตรียมไปค่ะก่อนสิไปอย่าลืมโทรจองคิวก่อนเด้อค่ะถ้าเจียบ่โชคดีคือป้ายุไปนี่อันถือว่าโชคดีเด้ค่ะปกตินี่ เวลาป้ายุนั่งรถผ่านเนาะค่ะคนหลายหลายคนต่ออันเป็นคิวเป็นแถวยาวเหยียดนี่ค่ะพี่น้อง โชคดียังบ่ไปมื้อนี้บ่มีคนนะคะไปต่อวีซ่าก็ง่ายๆเนาะค่ะพี่น้องบ่ยากค่ะบ่มีหลายอย่างที่เราต้องเตรียมไปเนาะค่ะ ก็มีแค่อันนี่ล่ะก็ที่ป้ายุอันรีวิวให้ชมเมื่อกี้เนาะค่ะที่เตรียมไปนะแล้วก็รอสัก4อาทิตย์หรือ6อาทิตย์นี่ล่ะค่ะเฮาก็สิได้รับจดหมายจากทางเบอร์ลินหรือจากหม่องที่เฮาไป ต่อวีซ่านี่ล่ะค่ะเนาะเพิ่นสิมีจดหมายมาให้เฮาแล้วเฮาพอแต่เฮาได้จดหมายแล้วเพิ่นว่าในซองนั่นก็สิมี เบอร์โทรศัพท์นะคะแล้วเฮาก็โทรไปถามว่าวีซ่าเฮามา หรือยังน่ะนะเสร็จหรือยังน่ะนะนั่นล่ะค่ะ เฮาก็จังไปรับเอานะคะพี่น้อง ค่ะเว้าเรื่องต่อวีซ่าแล้วป้ายุก็สิมาตอบคำถาม FC นำเนาะค่ะมี FC เพิ่นถามมาอันคือเพิ่นไปเบิ่งคลิปป้ายุแชร์ประสบการณ์คลิปเรื่อง แฟนเสียชีวิตนะคะเพิ่นมาเบิ่งคลิปตอนนี้เพิ่นว่าเอ้าแฟนเสียชีวิตจังได๋คืออันมาเบิ่งคลิปตอนนี้คือจังมานั่งกินข้าวนำกันนะ <laughs> ค่ะก็คือคลิปนั้นป้ายุแชร์ประสบการณ์ก็คือ แฟนคนเก่าป้ายุเพิ่นเสียบ่แม่นคนปัจจุบันเนาะค่ะคนปัจจุบันนี่ก็คือคนใหม่ <laughs> เพิ่นเลยงงนะคะ <laughs> ค่ะอันนั้นก็คือเป็นคลิปเก่าที่ป้ายุเล่านานแล้วล่ะค่ะแค่ประสบการณ์เนาะค่ะประสบการณ์ที่ผ่านมานะเล่าเรื่องอดีตนะคะหลังจากแฟนผู้เก่าเพิ่นเสียเนาะค่ะป้ายุก็เลยได้แฟนใหม่ก็คือลุงจอดคนปัจจุบันนี่เนาะค่ะนี่เพิ่นงงนะคะ <laughs> ว่าเอ้า คือว่าแฟนเสียแต่ว่า อันเบิ่งคลิปทุกมื้อนี้คือกินข้าวอันกับแฟนอยู่เนี่ยนะค่ะลุงจอดนี่เป็นแฟนคนใหม่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็มี FC เพิ่นถามป้าอยู่ไว้อันอยู่อันมหาสารคามอยู่บ้านนี่หยัง ป้ายุเป็นคนตำบลขวาวใหญ่เด้อ <laughs> ตำบลขวาวใหญ่อำเภอกันทรวิชัยค่ะ จังหวัดมหาสารคามเนาะค่ะ มี FC สารคามหลายหลายนะคะเนาะทั้งอยู่ต่างประเทศทั้งอยู่ เมืองไทยนะคะ หลายหลายเขามารับชมเนาะค่ะเนาะ FC ป้ายุ <laughs> ป้ายุก็ขอบคุณ FC สุผู้สุคนเด้อค่ะ ที่เขามาให้กำลังใจที่เขามารับชมค่ะ อยากพา FC ไปเก็บเห็ดอีกเด้นะ <laughs> เก็บเห็ดมันมันค่ะพี่น้อง กินตำซั่วแล้วก็สิลงสวนค่ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าซื้อผักมาหมู่บ้านนี่ซื้อผักมาก็สิได้ลงปลูกผัก นี่ อันนี้เป็นผักซี่ฝรั่งค่ะพี่น้องนี่ นี่ผักซี่ฝรั่งเดี๋ยวเอาให้ FC ชมกันค่ะ อันนี้จะเป็นเมืองพันพี่น้อง มันจะคล้ายๆผักซี่ลาวเฮาล่ะค่ะแต่ว่าผักซี่พันธุ์นี่ มันสิทนหนาวนะคะนี่ทนหนาวเนาะค่ะ คือเฮาปลูกครั้งเดียวเฮาได้กินตลอดเลยนะนี่ป้ายุก็สิได้ลงปลูกในกระถางเนาะค่ะแล้วก็ได้บอนสีมาสองต้นค่ะหาบอนสีแบบนี้นานแล้ว เพิ่งไปเจอค่ะนี่ได้มาสองต้นเนาะค่ะ อยากได้หลายต้นก็นี่อยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันบ่มี มันเหลืออยู่สองต้น ดีใจได้บอนสีมาปลูกค่ะพี่น้องต้นน้อยตาฮักเนาะค่ะเนาะ ต้นน้อยๆส่ำนี้ราคาเท่าใดรู้บ่ค่ะพี่น้อง ราคา2ยูโร99เซนต์ค่ะนี่พอซื้ออยู่เนาะ เดี๋ยวจะเอามาเลี้ยงค่ะพี่น้องบัดนี้มากินตำซั่วต่อค่ะพี่น้องบัดนี้ แต่ว่าป้ายุก็สิลาพี่ลาน้องก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ป้ายุขอให้พี่น้อง FC จงมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจป้ายุในเด้อค่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ